สาวรุ่นใหญ่ใจแตก สาวน้อยคนนี้และก่อนจะหายตา มีผู้ใดสาวรุ่นใหญ่แถวนี้ยกมือขึ้นนะคะ มีแต่ผู้เป็นตาหักเนาะสาวรุ่นใหญ่เฮา เอ้ยนี่เป็นผู้สาวรุ่นใหญ่แอบเธอมีใจแพ้ทางในบ่าวรุ่นน้อง โสดมาแต่เลยอยากมีน้องหักเด้หักมาเป็นน้องแต่รวยก็บ่สิพอ เคยให้ที่เธอไปฝันอยากจะลอยน้ำสิมีความสุขให้เจ้า อยากให้เก็บภาพแห่งความไปต้องใจที่เราเพราะว่าสมันเขาคนนี้สิเธอให้หลงไปหา สาวคนใจใจ แม่คนนี้ก็คงบ่แพ้ ที่เฮาสิมาขอ แอบมักเอาไว้จะเก็บไปฝันละฝันคนนี้หัวใจเคยสั่นในวันใกล้ๆคน ผู้สาวรุ่นใหญ่ สิขอเคียงใจของเอน้องเป็นที่ ได้แต่เธอเด้อเมื่อได้เจอผู้ชายอย่างนี้ ก็ฮักเลยที่หากน้องก็ดีผู้สาว ขอบคุณแม่แม่บ้านน้องๆดูนะคะ เอาก่อนงามๆกับพี่น้องก่อนงามๆ ใจแต่คนนี้ก็คงบ่แพ้ที่เฮาสิมาขอ แอบมักเอาหลายจะเก็บไปฝันละฝันคนนี้หัวใจเคยสั่นในวันใกล้ๆคนใด คนดีผู้สาวรุ่นใหญ่สิขอเพียงใจของเอน้องเป็นที่ ได้แต่เธอเด้อเมื่อได้เจอผู้ชายอย่างนี้ ก็ฮักเลยที่หากน้องคนดีผู้สาวรุ่นใหญ่ ขอบคุณค่ะ ขอให้ฟ้าใสหายากนะคะเด้อ หัวใจของแท้เจ้า หัวใจของแท้เจ้าเรามาโหกับไปเบิดแล้ว แม่ละบ่คิดหักแท้แท้สิแต่ให้ไทยถือปากกายให้ใจมันคง เอามีกันละวันที่ไทยสาวคนใหญ่หักจริงเด้อมาเอาสาวใหญ่ หักจริงเออ ไปต่อเลยค่ะ
Thank you. Bye bye.
นี่นี่บอกกล้าจับแห้งยัง จับบ่จับแล้ว ลูกไปเห็นอายข้างหน้าเพิ่นบอกบอกว่าจับ น้องลูกบ่เห็น
น้องอุ๋งอิ๋งครับผมน่ารักครับผม
อยากให้เซ็นอยู่แต่คนมันแน่น
นะครับเอฟ ซี ครับผม แฟนคลับเหนียวแน่น รักน้องอุ๋งอิ๋ง ร่วมยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม เมื่อกี้ดึงออกยากหน่อย ครับ เอฟ ซี ครับผม
น้องเป็นน้องลงมาเราบอก เอา พุละอยู่ทั้งเวทีพุละ เป็นน้องคนไทยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วต่อถอดเกิบก้อนนอนบักคักเอ้ย
แฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี น้องหญิงครับรอน้องหญิง
ไปไหนดีอ่ะ กลับบ้าน
แล้วแต่
กลับบ้าน อยากไปอยู่บ้าน
กลับบ้านแล้ว
เออ ไม่อยากเสียเงิน
เออเดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปอยู่
โอเค ไม่อยากเสียเงินโรงแรมมาพูดง่ายๆ ประหยัด
แล้วแต่ไอ้ฝ้ายชวนอยู่นะ
เออฝ้ายมันก็บอกให้อยู่นะ
เออ
น้องบอกให้อยู่
น้องบอกอยู่
น้องก็อยากให้เป็นเพื่อน หรือว่าเราจะกลับพรุ่งนี้ เพราะว่ามันมืดแล้ว มัน
ก็แล้วแต่
โอจะง่วงดูว่า
แล้วแต่คุณครู
พี่ว่าต้องดูว่ามันกี่กิโล
อ่ะโอเคไม่เป็นไรโอเค โอเคครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับนี่ให้กำลังใจครับแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับผมนี่ครับ มาน้องอุ๋งอิ๋งครับผมสวัสดีครับนี่ฝากช่องป๋ามดด้วยครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า
ครับผมพี่
เออขอถ่ายรูปเออเออ
เออ
ไอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วครับผมถ่ายกับผมแล้วเมื่อกี้นะถ่ายแล้วพี่ โอเคครับถ่ายแล้ว ครับผมพี่ครับผมโอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเนินอันนี้อันนี้มารอน้องอุ๋งอิ๋งนะมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมอันนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมผมก็ได้ขอไปแล้วไม่รู้สมหวังหรือเปล่าสวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุตาคมกิ๊บเลยนางเอกอ๋อมแอ๋ม
อย่างอ่อน
<laughs> โอเคครับอันนี้พี่น้องครับอ่ะเอาหน่อยเอาหน่อยอ่ะ
แต่งตัวลูกแบบแซ่บมือเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ป้าเฮาไปซุไปไสต่อ
เออ
ฮะ
เมื่อไปนอน
ไปสิกับสิไปนอนนะตัวสิไปใส่ตา
เอาร้องเพลงสักหน่อยดิ เมื่อกี้เนี่ยยังร้องไม่จบเลยเอาหน่อย
เขารอเราค่ะ
ป่ะ
โอเคนิดนึง เออไม่ต้องร้อง <laughs> สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับต่อ คลิปสนอยครับนี่เราเดินทาง ไปสุพรรณสองพี่น้องนะครับผม ออกจาก เอฟ อาร์ Park ไปสุพรรณนะฮะ รถจะติดหน่อยครับผมเป็นวันหยุด วันนี้วันหยุด สารถีคนเดิมครับสวัสดีครับคุณสุครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเลยครับเองนะครับผมเก่ง วันนี้
กลับบ้านไปโรงพยาบาล
วันนี้เอาฝากฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เลยปล่อยเพลงวันนี้
อืม พี่น้องคะวันนี้เป็นวันที่เก้านะคะ วันที่เก้า
วันที่ยี่สิบเก้า
เออวันที่ยี่สิบเก้า เก้าโมงเช้า พี่น้องได้แชร์ผลงานเพลง
เออ เออ
เออน้องว่าทางพานหรือยังครับสู่
โอเค
สู่สายใยฝาก ฝาก เอฟ ซี ทุกคน ขอกำลังใจขอความรักความเมตตา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วก็กดติดตามผลงานเพลง เอิ้นน้องว่าทางผ่านกับ
ครับ
สุสายใยต้นฉบับพี่น้อง
ครับก็ขอบคุณบอสโจสารถ
ค่ะขอบคุณบอสโจแล้วก็ซอน้ำนะคะ
ครับผม
ก็พอดีเลยเมื่อเช้าก็ตื่นขึ้นมา <coughs> ก็เลยมาแชร์เพลงเจ้าของคือกันตื่นประมาณสี่โมงอ่ะ ตื่นมาทันเก้าโมงแต่ว่าตื่นมาสี่โมงแล้วก็เลยแชร์ เพราะว่านอนอยู่ นอนอยู่นอนแบบ สลบเลยแบบบ่รู้เมื่อบัดนี้ เอ่อ ตื่นขึ้นมาก็นี่ล่ะจึงได้ กลับไปสุพรรณไปโรงพยาบาล
น้องไม่สบาย
เข้าโรงพยาบาลด่วนแบบ แม่โทรมาหาสาย ว่าสิกลับแต่มื้อคืนแล้วค่ะ แต่ทีนี้
น้อง
ด้วยความที่เหนื่อยก็เลยขอนอนที่โรงกรุงเทพก่อนเพราะเมื่อคืนงานอยู่กรุงเทพหนูก็เลยขอนอนก่อนหนูย้านกลับบ่ไหวหนูหนูเมื่อยนะเป็นแบบว่า ย้านหลับในก็เลย ขอนอนอยู่โรงแรมกรุงเทพก่อน ก็นี่ตื่นขึ้นมาก็เลยสี่โมงนี่ล่ะมา เบิ่งสายโทรศัพท์ ก็เลยเห็นว่าแม่โทรมา
ครับ น้องชายไม่สบาย โอเคครับ
ถูก <coughs>
แฟนคลับ เอฟ ซี นะฮะ มีอะไรอีกเปล่าครับผม โอเคฝากเพลงแชร์นะครับผม
ไม่มีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ผลงานเพลงใหม่ค่ะ
ครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวติดตามเพลงใหม่ครับผม ขอความเมตตา สนับสนุน องค์กรของเรานะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เกือบแม่นเฮากลับพัทยาตัวนี้
สวัสดีครับ ฮะ
เกือบแม่นเฮากลับพัทยาแล้วแล่นมาใหม่
ครับ
ดีนะยังนอนในกรุงเทพ
ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ